สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ จะมาแชร์ ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการคั่วกาแฟ นะฮะ มีน้องๆหลายคนที่สอบถามมาว่าอยากจะมีร้านกาแฟสักร้านหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วอยากจะคั่วกาแฟ ด้วยตัวเองบ้าง จะสามารถทำได้ไหม ต้องเรียนว่า จะคั่วกาแฟไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ทุกวันนี้เครื่องคั่วกาแฟในขนาดเล็กๆนะครับ เครื่องละประมาณ1กิโล2กิโล5กิโลเนี่ย ค่อนข้างหาง่ายนะครับ งบประมาณก็มีตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 100,000 บาทนะฮะ อย่าง5กิโลที่เอา full option หน่อยอาจจะ 200,000 นิดๆนะ 240,000 250,000 นะที่สามารถต่อระบบคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกับเครื่องต่างประเทศ ซึ่งถูกลงมาเยอะเลยนะครับ การคั่วกาแฟเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่ในสมัยโบราณเรานะครับ นะคั่วในกระทะ เพียวๆเลย นะท่านสามารถทำได้อย่างนั้นเลย นะคั่วในกระทะแต่ว่าท่านต้อง เหนื่อยหน่อยนะจะต้องใช้ ตะหลิวสองข้างนี่พลิกกาแฟตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นเนี่ย ความร้อนเนี่ยก็จะทำให้กาแฟส่วนหนึ่งมันดำเกินไปอีกส่วนหนึ่งยังไม่สุก นะฮะทำได้ไม่ได้ยากเลย แต่มันจะมีสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่มันยังแอบซ่อนอยู่ข้างใน นะที่มันยากกว่ากาแฟการคั่วกาแฟ นะ สมมติว่าคุณ อยากจะคั่วกาแฟข้อที่1คุณต้องเตรียม เครื่องคั่วถูกไหมครับ อันที่2ต้องมีสารกาแฟ นะ สารกาแฟก็คือกาแฟที่ยังไม่ทันได้คั่วเนี่ยแบบนี้นะครับ ที่กระเทาะพร้อมที่จะคั่วเสร็จเรียบร้อย นะ มีเครื่องมีสาร สำคัญมากอันที่3ก็คือสถานที่ ที่จะคั่วกาแฟ สถานที่ที่จะคั่วกาแฟ ท่านต้องเตรียมเอาไว้รองรับควันนะครับ เพราะเวลาคั่วกาแฟเนี่ยควันมันจะแยะมาก เหมือนท่านสมฟังไงงั้นเลยแหละนะ แล้วควันกาแฟเนี่ย เรียนท่านได้ว่ามันไม่ได้หอมเหมือนกลิ่นกาแฟที่คั่วเสร็จแล้วนะครับ มันก็คือกลิ่นควันไฟเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะคั่วกาแฟในร้านกาแฟนี่เพื่อให้ร้านเนี่ยมีกลิ่นหอมตลบอบอวนเนี่ยท่านคิดผิดนะครับ ไม่ใช่เลยท่านก็จะในร้านของท่านจะอบอวลไปด้วยกลิ่นควันไฟ นะ นี่คือข้อเท็จจริงที่หลายคน ยังไม่ได้ทราบนะครับ มีสถานที่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่สุดแล้วคนคั่วจะต้องมีประสบการณ์นะฮะ ประสบการณ์ การเรียนรู้อะไรต่างๆพอสมควรถึงจะคั่วกาแฟได้ดีนะฮะ ข้อต่อไปก็คือเวลานะครับ การคั่วกาแฟเนี่ยปกติเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อลูกค้าสั่งออเดอร์ผมมาสั่งกาแฟต่างประเทศผมใช้เครื่องคั่วที่เทคโนโลยีหน่อยอย่าง ตัวเซราฟี่ตัวนี้นะครับ ผมใช้เวลาคั่วอยู่ที่ประมาณ20นาทีก็เสร็จแล้วในแต่ละล็อตเพราะฉะนั้น ใครที่สนใจอยากจะดื่มกาแฟนอก เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยอาจจะสั่งเคนยา AA โคลัมเบียซูเปโมนะบราซิลซานโตสหรือว่าเอธิโอเปียเยเชเฟ่ เอาไปลองชิมเปลี่ยนบรรยากาศ ครั้งละ200กรัมผมคั่วให้ท่านได้นะครับ นะเพราะเรามีเครื่องคั่วที่ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็สะดวกสบายง่ายดาย นะฮะนี่ในระบบของเรามันจะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าท่านจะลองคั่วด้วยเครื่องสตาร์ทอัพเนี่ยนะอ๋อลืมบอกท่านไปเครื่องเซราฟี่ที่ท่านเห็นอยู่ตัวนี้นะครับ นี่คือราคา 300,000 บาทนะครับ ไม่ใช่เครื่อง 50,000 นะฮะ ซึ่งมันมีระบบการจัดการควันค่อนข้างจะดีนะแล้วก็มีระบบคอมพิวเตอร์ในตัวสามารถตั้งโปรไฟล์ได้เลยโดยที่ผมไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับมันนะฮะว่าผมจะเอาโปรไฟล์คั่วระดับไหน นะทำให้สบายหน่อยแต่ต้องแลกด้วยการจ่ายเงินมากหน่อยนะครับ ท่านมีเวลามากพอไหมที่จะไปคั่วนะฮะ เราย้อนกลับมาข้อที่1ท่านต้องหาซื้อเครื่องคั่ว เครื่องคั่วเนี่ยที่ท่านซื้อมาเนี่ยนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านมีประสบการณ์แล้วอันนี้ ถือว่าปลอดภัย แต่ถ้าท่านยังไม่มีประสบการณ์นะฮะ ท่านได้เครื่องคั่วมาตัวหนึ่งเนี่ยนะครับซื้อมาด้วยเงิน 50,000 บาทขนาด1กิโลเนี่ยนะฮะหรือขนาดครึ่งกิโล 5-6 หมื่นบาทเนี่ย นะท่านจะไปปรึกษาใคร นะ ท่านจะไปปรึกษาใครต้องหาที่ให้ดีๆด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ เครื่องคั่วหาซื้อเป็นเงินมาได้ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องสารกาแฟ นะครับ การผลิตสารกาแฟเนี่ย ถ้าพูดถึงในโปรเซสนะฮะ ในวงจรของการผลิตกาแฟเนี่ยมันก็จะเริ่มจากการที่เราเนี่ย ต้องไปเก็บกาแฟที่เรียกว่าเชอร์รี่เนี่ยที่สุกแดงเนี่ยนะครับออกมานะครับ สุกแดงออกมาแล้วก็ มาเข้าสู่กระบวนการกระเทาะเม็ด ออกจากผลกาแฟคือผลไม้นะท่านต้องกระเทาะเม็ดกาแฟออกจากผลของมัน แล้วก็ล้างเมือกให้สะอาดตากให้แห้ง ตากให้แห้งเนี่ย process ถัดไปเนี่ยท่านจะได้เป็นกาแฟกะลา ก็จะต้องสีกาแฟเพื่อให้มันเป็นสารกาแฟอย่างนี้ นะครับ สารกาแฟอย่างนี้นะครับถ้าท่านเอาไปตากให้แห้งนะฮะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 4-8 วันแล้วแต่ว่าสภาพของแต่ละที่เนี่ย มันสะอาดแห้งแค่ไหน นะพอตากแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาสี เพื่อที่จะทำให้เป็นสารกาแฟ แล้วก็จะต้องมาคัดนะมาคัด เม็ดแตกหักซีกปนเสียเม็ดดำอะไรต่างๆออกไป นะครับ ใน1ปีเนี่ยเขาก็จะทำการผลิตอย่างนี้1ครั้ง ฤดูการผลิตจะเริ่มตั้งแต่เฉลี่ยประมาณเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาพันธ์มีนาแล้วก็จะหมดนะครับ กาแฟนี่หมดแล้วหมดเลยนะครับ นะฮะคุณจะไปหา กาแฟฤดู นะในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยท่านหาไม่ได้นะ ท่านจะต้องซื้อสต็อกเอาไว้ นะครับ กาแฟที่ท่านซื้อสต็อกท่านก็ต้องกะให้เพียงพอกับ ปริมาณที่ท่านจะต้องใช้เช่นถ้าท่านจะใช้กาแฟวันละ10กิโลเนี่ยนะฮะ เดือนหนึ่ง300กิโลนะ10กิโลเยอะไปนั่นร้านขนาดใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยนะฮะวันละ10โล เอาว่าวันละ1กิโลนะเดือนหนึ่ง30กิโล นะฮะปีหนึ่งก็ประมาณ 400-500 กิโลเนี่ยบวกลบคูณหารกันนะ360กิโล ท่านก็ต้องสต็อกเอาไว้ประมาณ500กิโล นะฮะกิโลหนึ่งก็ไม่แพงก็ประมาณเฉลี่ยแล้ว200บาท นะครับ แต่ท่านทราบไหมกาแฟ ผลิตออกมาวันนี้นะครับตากแห้งเสร็จกระเทาะคัดสารออกมา ถ้าท่านเอามาคั่วเลยเนี่ย กาแฟที่ได้รสชาติจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยละมุนละไม กลิ่นมันจะฉุนมากกว่าปกตินะครับภาษาบ้านๆเรียกว่ามันเหม็นเขียว นะเพราะฉะนั้นเขาถึงจะต้องเก็บกาแฟเนี่ยสำรองเอาไว้ นะฮะก่อน นะ โดยเก็บเอาไว้ในโกดังนี่เฉยๆเนี่ยนี่ความควบคุมความชื้นที่ดีนะฮะในสภาพโรงงานจะต้องเก็บรักษาดีแพ็กเกจดีๆอย่างเงี้ย อย่างน้อย6เดือนถึง10เดือนนะครับ นะท่านถึงจะเอากาแฟตัวนั้นเนี่ยมาคั่ว ได้รสชาติที่พอใช้ได้ แล้วกาแฟเนี่ยมันก็จะมีรสชาติที่ดีอยู่ตรงนี้นะครับนะช่วงคั่ว8เดือนเนี่ย10เดือน12เดือนนั่นแปลว่า หากท่านคิดจะคั่วกาแฟเองท่านจะต้องมี สต็อกกาแฟข้ามปีนะครับ ไม่ใช่คูณ12แล้วนะทีนี้ต้องเป็นคูณ16เข้าไปหรือคูณ20เดือนนะครับ นั่นแหละท่านก็ไปคิดเอาเองว่าท่านต้องการใช้ยังไง นะกาแฟฤดูใหม่ถ้าคั่วเสร็จเรียบร้อย นะฮะรสชาติออกมาจะสู้กาแฟที่เก็บสัก 6-7 เดือน 8 เดือนไม่ได้ นะต่อให้เป็นกาแฟแหล่งเดียวกัน นี่คือปัญหาที่จะเกิดถ้าท่านไปซื้อ กับ โรง เขาเรียกว่าบริษัทที่ขายเม็ดกาแฟ ที่รับซื้อกาแฟจากทั่วทุกสารทิศมาอย่างไม่อั้น นะฮะ ตัวท่านจะไม่มีทางรู้เลยว่า ไอ้เม็ดที่เป็นสารกาแฟแบบนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นเม็ด สารกาแฟมาจากที่ไหน ผมกล้าพูดผมเองก็ไม่รู้ครับ วันนี้ถ้าใครบอกผมว่าเม็ดอย่างนี้มาจาก จังหวัดโน้นจังหวัดนี้เนี่ยผมไม่มีทางรู้ได้เลย นะฮะ จนกว่าที่เราจะได้คั่วแล้วก็ทดลองชิมดูนั่นแปลว่า จะต้องทราบผลในระยะเวลาที่นานพอสมควร นะฮะซึ่งในกระบวนการตรงนี้เนี่ยสำหรับของ Choice Coffee ของผมเองเนี่ยนะฮะ เรา ทำธุรกิจด้านนี้มา 20 ปีแล้ว เรามีกลุ่มเกษตรกรที่นะฮะ ปลูกกาแฟแล้วก็ supply ให้เราเองเราไม่ได้ซื้อกาแฟ open โดยทั่วไปนะครับ อาราบิก้าเนี่ยนะฮะโรบัสต้าเราซื้อจากเกษตรกร ค่อนข้างจำกัด นะฮะในล็อกเนี่ยผมก็จะรู้เลยว่ากาแฟล็อตนี้เป็นของใครกาแฟล็อตนี้เป็นของใคร นะฮะอยากขายให้ผมมากกว่านี้ปีหน้าท่านต้องบอกผมว่า นะกาแฟที่มาของท่านคืออยู่ที่ไหน แล้วสำคัญที่สุดคือผมไม่ได้รับซื้อกาแฟเป็นสาร ผมจะรับซื้อกาแฟเป็นกะลา ซึ่ง ผมมีโรงงานสีเมล็ดกาแฟเอง นะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะฮะโกดังผมก็ใหญ่สามารถที่จะแบ่งล็อกให้ท่านเห็นได้ว่า กาแฟกองนี้ของใครเข้าเมื่อไหร่ จำนวนเท่าไหร่ เพราะถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยผมตามรู้ได้เลยว่าเฮ้ยรสชาติของคุณเปลี่ยนรายงานกันมานะฮะอันนี้คือสิ่งที่เรากล้าพูดว่าเรา จัดการเกี่ยวกับเรื่องเม็ดกาแฟได้ ดี พอสมควร ในเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ การคั่วกาแฟเนี่ยถ้าคั่วเฉยๆซื้ออะไรใครมาก็ได้ไม่ยากแต่ถ้าจะทำให้ดีไม่ง่ายครับ นะ ก็อยากฝากให้ท่านพิจารณาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะอินเสิร์ตภาพเข้าไปให้ดูเป็นจังหวะจังหวะแหละว่ามันเก็บยังไงอะไรประมาณไหน นะ พนักงานคั่วต้องมีประสบการณ์ นะฮะต้องรู้ว่าจังหวะไหนควรเร่งไฟจังหวะไหนควรผ่อนไฟ นะฮะเครื่องคั่วนะต้องมีระบบควบคุมอุณหภูมิที่แม่นยำนะครับแม่นยำนะฮะ นะเพราะฉะนั้น การคั่วกาแฟโดยเฉพาะนะผมกล้าพูดว่า นะเครื่องคั่วกาแฟผมเนี่ยนอกจากซื้อเป็นเครื่องมายังต้องมา modify เอาระบบจับปริมาณแก๊สที่ไหลเข้ามาในแต่ละช่วงเนี่ยมาใช้งานด้วย อันนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ผม นะฮะ ต้องยอมลงทุนในระดับหนึ่งพอสมควร นะครับคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะกาแฟที่ออกมาเราจะต้องมีผ่านกระบวนการดีแก๊สนะครับ ดีแก๊สนะ ซึ่งการคั่วกาแฟเราค่อนข้างที่จะคั่วเยอะเพราะฉะนั้นเลยต้องคั่วออกจากนอกเมือง นะปัญหาที่ผมเจอตั้งแต่สมัยแรกนะฮะผมคั่วกาแฟในเมืองหลวง กรุงเทพมหานครเนี่ยผมต้องย้ายโรงงานถึง3 ครั้ง นะเพื่อที่จะได้สถานที่ที่ปลอดภัย เพราะระหว่างคั่วควันมันเยอะมากยิ่งคั่วโรบัสต้าควันจะเยอะกว่าอาราบิก้ามากเป็น2 เท่านะฮะ แถมควันโรบัสต้ายังมีละอองไฟด้วยนะ ท่านต้องระวังนะครับถ้าท่านคิดจะคั่วโรบัสต้าด้วยนี่ท่านต้องระวังให้มากเลย นะนี่คือสิ่งต่างๆที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ท่านได้คิดก่อน นะว่าหากท่านจะลงทุนซื้อเครื่องคั่ว 5-6 หมื่น 7-8 หมื่นมาเนี่ย ท่านจะต้องมีอะไรที่มันมากกว่านั้น ถ้าไม่คุ้มท่านก็ ไม่ต้องไปสนใจมันซื้อเม็ดกาแฟเอา นะฮะ ท่านเคยเห็นบริษัทใหม่ๆยุคใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะ บริษัทองค์กรใหญ่ๆเดี๋ยวนี้นะครับต่อให้เป็นธนาคารหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อรถเองแล้วนะครับเขาใช้วิธีเช่ารถเพราะเขาไม่อยากจัดการกับรถเมื่อเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะไป สร้างงานให้ตัวมากทำไม ตัวผมเองนะครับ ผมอยู่กับธุรกิจกาแฟต้องเรียนท่านว่าผมไม่มีร้านกาแฟที่เป็นของส่วนตัวผมเลย ผมสอนคนมากกว่า 5,000 คน นะฮะเปิดร้านกาแฟทั่วประเทศ นะครับ supply เม็ดกาแฟให้ ขายนำเข้าเครื่องมาให้กับลูกค้า ซึ่งถ้าผมจะเปิดร้านกาแฟเองเนี่ยผมทำได้ง่ายที่สุดนะแต่ผมเลือกที่จะไม่ทำนะผมไม่อยากสร้างงานให้กับตัวผมเอง นะฮะมากไปกว่านี้ นะ ความถนัดของเรามันอยู่ตรงนี้เรากำหนดเอาไว้อยู่ตรงนี้ นะฮะไม่มีใครที่ทำอะไรได้สมบูรณ์ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยากจะฝากท่านเป็นข้อคิดนะครับ นะท่านบริหารร้านของท่านให้ดี ไปในทิศทางเดียวกัน ขายกาแฟเนี่ยเป็นแก้ว ได้กำไรมากกว่ามาคั่วกาแฟขายเป็นกิโลนะครับ อันนี้ท่านต้อง เลือกดูว่าท่านจะเดินไปทางทิศทางไหน นะ ก็เข้าใจครับว่า ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ธุรกิจมันลำบากเหลือเกินนะครับเห็นใจ ผมก็เลยมาคิดว่าเอาละ <coughs> ผมอยากจะเป็นขออนุญาตนะครับ มีคนบอกว่า อาหารที่เป็นด่างช่วงนี้พยายามกินให้หน่อย ผมก็เลยทำน้ำด่างขึ้นมาขายเองเลยเห็นไหม สนใจสั่งซื้อได้ ขายของอีกแล้ว <coughs> ผมก็เลยมีความคิดอย่างนี้ครับ ผมอยากจะเป็นตัวกลาง ช่วยท่านโปรโมท นะฮะร้านของท่าน สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้แล้วอยากโปรโมทร้านกาแฟของท่านเองนะครับ ผมอยากจะให้ท่านเนี่ย ทำคลิปสั้นๆสักไม่เกิน10 นาที นะครับ นะแนะนำร้านของท่านเลยว่าชื่อร้านอะไรอยู่ที่ไหนเมนูเด็ดคืออะไรถ่ายภาพบรรยากาศของร้านท่านเนี่ย นะมาให้คนเห็นด้วย นะครับ ผมจะเอามาทำ YouTube นะฮะ เป็นการแนะนำร้านของเพื่อนๆสมาชิกด้วย โดยที่ท่านไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ นะท่านอาจจะไม่เคยเป็นลูกค้าผมมาก่อนหรือเป็นลูกค้า สามารถทำได้ทุกๆท่านนะฮะ เราไม่เลือกนะครับ ขอให้ท่านอยากจะ มาโปรโมทร้านของท่าน หรือหากท่านมีนะฮะ ทำเล นะ อยากจะให้คนเนี่ยมาเช่าทำร้านกาแฟ มีที่ดิน อยากจะให้คนไปซื้อทำร้านกาแฟที่เป็นบรรยากาศชายทุ่งหรือเป็นตึกมี location สวยๆท่านส่งรายละเอียดมา ผมหาลูกค้าให้ท่าน นะฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เราเปิดรับนะทุกที่ หรือถ้าท่านอยากจะให้ผมเดินทางไปรีวิวที่ท่านที่ร้านท่านเอง ก็แจ้งมานะครับผมจะพยายามจัดเวลาไปให้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือ นะในช่วงบรรยากาศที่เศรษฐกิจมันย่ำแย่ นะโควิดอันอาละวาดอยู่ตรงเนี้ย ผมอยากให้ท่านมียอดขายที่ดีขึ้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะฮะค้าขายได้คล่องตัวขึ้น นะ ช่วยกันยินดีนะฮะส่งมานะฮะท่าน ทุกราย ทั้งโปรโมทร้านทั้งเสนอขายทำเลขายที่ขายตึก ส่งมาเลยนะฮะผมยินดีให้การสนับสนุนและก็ช่วยเหลือทุกท่าน สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆก่อน นะฮะก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์บ้าง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากท่านชอบกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนมาดูนะครับนะช่องทางติดต่อของผมขึ้นเอาไว้อยู่ที่หน้า คลิปนี้เลยนะฮะ รวมไปถึงอีเมลที่จะส่งคลิปมานะครับท่านบรรยายมาเลยนะ ผมจะช่วยท่านทุกๆคน ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ